ค่ะสำหรับ EP 3 นะคะ ดิฉันก็จะมาสอนเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่ง แบ่งวรรคแบ่งตอนยังไงนะคะ ให้คมบาดใจผู้ฟังนะคะ ค่ะ พบกับหนึ่งท่อนเพลงนะคะ กับบทเพลงเธอกับฉันวันพรุ่งนี้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้โชคดีที่มีเธอ อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะ วันนี้โชคดีที่มีเธอ ค่ะ และวรรคต่อไปนะคะ ขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจอเธอ ผู้เป็นที่รัก อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจอเธอ ผู้เป็นที่รัก ค่ะ แล้วก็เอาสองท่อนนี้มารวมกันดูนะคะ วันนี้โชคดีที่มีเธอ ขอบคุณสวรรค์ที่ให้เจอเธอ ผู้เป็นที่รัก ค่ะ และก็สิ่งที่ต้องฝึกนะคะหนึ่งนะคะก็คือการร้องเพลงลูกทุ่งจะต้องแบ่งวรรคแบ่งตอนให้ถูกต้องนะคะ และก็สองค่ะก็คือการทำรูปปากให้ถูกต้องนะคะ และก็สามเสียงที่ออกมาเนี่ยจะต้องทำปากกว้างๆ และก็ทำเสียงกลมๆนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันนะคะ เจอกันต่อ EP 4 ค่ะ